ครับ ไอ้ความรู้สึกของผมที่สู้มายาวๆสู้มานานๆโดยที่ว่าบ่มีหน่วยงานของรัฐมาดูแลนี่ ก็รู้สึกหดหู่ล่ะครับแต่ประชาชนที่เฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ คืออยากให้ทรัพยากรที่มันมีอยู่แล้ว มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย เพิ่นรักษามาไว้ข้ามน้ำข้ามทะเลมา ตั้งรกรากอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนี่ก็อยากให้ป่าดงพงไพรนี่อยู่กับพี่กับน้อง ไปจนจนชั่วลูกชั่วหลานให้เขาเหล่านั้นที่เขาเกิดมาแล้วและเขาที่บ่ทันได้มาเกิดนี่ให้เขาได้ใช้ประโยชน์ในป่าตรงนี้ครับ ให้เขาได้กินผักได้กินหน่อไม้ได้กินเห็ดได้กิน หลายๆอย่างได้ใช้ประโยชน์หลายๆอย่างในตรงนี้ ถ้าประชาชนเฮ็ดจั่งซี้นี่ผมว่าถูกต้องครับ แต่ถามว่า เสียนสิถามว่าผู้ที่มาเอานี่เขาก็เฮ็ดถูกต้องคือกันผมว่าเขาเหล่านั้นคือไผเขามาจากถิ่นใดเขาบ่ได้มาอาศัยถิ่นนี้เขามาเอาถิ่นนี้เป็นแหล่ง หาเงินไปใช้ เฉพาะตัวเขา ไปใช้ใน ผลประโยชน์ของเขาประชาชนอยู่นี่นั่นก็คือสิเสียทรัพยากรเสียแรงทำมาหากินเสียผลประโยชน์และ สิเกิดมลพิษมลภาวะ ต่อพี่น้องในสังคมคนในชุมชนในสังคมนี่ไปเห็นยกตัวอย่างอยู่อำเภอนากลาง ยกตัวอย่างอยู่อำเภอ นายูงอำเภอ น้ำโสมนี่อยู่ใกล้ๆนี่เสียงระเบิดอยู่พุ่นก็ได้ยินฮอดพี่ตื้มตื้มยามมื้อแลงบ่ายๆมา เขาเหล่านั้นก็บ่เป็นอันอยู่อันกินพี่น้องชุมชนนี่ก็ได้ไปเห็น ก็เลย บ่เห็นด้วยครับ จังได้พากันต่อสู้ สู้มีไผเป็นผู้หนุนหลังมีผู้ใดเป็นผู้สนับสนุนบ่มีครับ หน่วยงานอื่นๆบ่เคยได้เข้ามาสนับสนุนเลยไอ้หน่วยงานของรัฐต่างๆนั่นบ่ได้มีมาครับ ก็เพิ่งได้เห็นว่ามีคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนี่เพิ่นลงมาดูแล กับ กรรมาธิการการมีส่วนร่วมของประชาชนแล้วก็ พวกนักข่าวทั้งหลายเพิ่นได้ยินข่าวเพิ่นก็ลงมาเก็บข่าวเก็บข่าวคือจังท่านลงมาอยู่นี่ล่ะครับ บ่ทันมีผู้ใดได้มาซอยเป็นตูเป็นตามาซอยปากซอยเว้าอิหยังดอก มาสนับสนุนเงินก่อนสิไปนี่ก็พากันเรี่ยไรกันล่ะครับ บอกตรงๆเลยว่าเรี่ยไรเอ้า ผู้นี้กับผู้นี้สิลงไปจังผมสิลงไปกับ คุณอุเทนจังซี่สิลงไปกรุงเทพสิลงไปหาหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เฮ็ดจั่งใดสิได้ค่ารถไปคนนั้นออกให้สิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทรวบรวมกันได้ ก็จังได้ลงไปครับ